สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ เดี๋ยวจะพูดเผื่อไว้เลย เพราะว่าจะไม่ได้เจอกัน ห้า วัน เนื่องจากว่าวันหยุดสงกรานต์นะครับ โอเค สำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่เห็น ตลาดนั้น balancing มานะครับ สอง วันพยายาม break down ลงไปปุ๊บ แต่ว่าเบรกไม่ได้ ราคา back up กลับขึ้นมาด้านบน เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะครับ เราถึงมี short term bias เป็น neutral โดยมี area ที่สำคัญนะครับ ก็คือที่ initial resistance zone ของเมื่อวานนี้ รวมถึง pre market support ของเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็บอกเอาไว้นะครับว่าถ้าหากว่า hold อยู่เหนือ initial support ของเมื่อวานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง pre market support มันจะมีสิทธิ์สูงที่ราคานั้นจะ back up กลับขึ้นไป test initial resistance zone เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับ เรา hold pre market support เมื่อวานนี้ราคา back up กลับขึ้นด้านบนขึ้นไป test initial resistance zone แล้วโดน reject เพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นได้ชัดเจนมากว่าเรามี balancing หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนะครับ นั่นแปลว่า short term bias ของเราจะยังคงเป็น neutral อยู่ ไม่ใช่แค่นั้น intermediate time frame ด้วยนะครับ ก็ต้องปรับเป็น neutral เช่นเดียวกัน เท่ากับว่ามีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้ โดยมี balancing high นะครับ ก็คือที่ initial resistance zone เป็น pole high ด้วย pole high หมายความว่า แม้ว่าราคานั้นจะกลับขึ้นไป test ที่ area นี้ หนึ่ง สอง สาม ครั้งแล้ว แต่ buyer ไม่มีกำลังมากพอนะครับ ในการที่จะเบรกได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ราคานั้นกลับขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วถ้า buyer มีกำลังมากพอ เอาราคานั้นสามารถเบรกขึ้นไปได้ จะเจอ stop loss ของ short term seller ที่นี่ค่อนข้างมากพอสมควร เพราะฉะนั้นมันน่าจะพุ่งพอสมควรถ้าหากว่าราคานั้นเบรกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยใน ห้า วันต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าราคานั้น back up กลับขึ้นมาสู่ด้านบน แน่นอนว่าเราน่าจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ก็จริง แต่ถ้าเบรกก็จำไว้นะครับ ตรงนี้เป็น stop loss ของ short term seller ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดขึ้นไปได้ น่าจะ expand range ขึ้นไปได้ถึงโซนนี้ ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดหก ถึง ศูนย์เก้าแปดแปดหก นั่นคือฝั่ง upside นะครับ ในขณะที่ downside นะครับ ถ้าหากว่าราคานั้น back กลับมาที่ initial support ก็น่าจะยังเห็น buyer นะครับ สามารถกลับเข้ามา active ได้อยู่ โดยเฉพาะยิ่งตอน first test นะครับ แต่ถ้าหลุดมันก็จะลงมาที่นี่เลยนะครับ ที่ support zone นี้ ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้า ถึง ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่ ซึ่งเป็น area สำคัญ เพราะถ้าหากว่า break จะ confirm เลยว่าเป็น bearish ใน larger time frame ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น area นี้ค่อนข้างสำคัญ ต้องดูอีกทีนะครับ ว่าจะสามารถเบรกลงมาใต้ initial support ได้หรือเปล่า ถ้าเบรกตอนมา test ตรงนี้รอบแรกน่าจะมี reaction แต่ถ้าหลุดนะครับก็จะกลายเป็น bearish ไม่ใช่แค่ใน short term แต่ใน intermediate time frame ก็จะกลายเป็น bearish ตามไปด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Euro สำหรับ Pound Dollar นะครับ ก็อย่างที่เห็นหลังจากที่ตลาดนั้น balancing แล้วเบรกลงมา ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับ ราคานั้นจะติด initial support back up กลับขึ้นไป ก็ขึ้นไป test area balancing breakdown แล้วเจอ seller กลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราเห็นจาก price action ที่เราเห็น seller ยังคง control market อยู่ และดูความเป็นจริงที่ว่าราคานั้น accept lower ก็หมายถึง balancing ต่ำกว่าเดิมนะครับ ต่ำจาก area ที่มันเคย balancing มาก่อนก็คือ สอง วันนี้ พอเบรกปุ๊บมา balancing อีก สอง วันข้างล่าง เพราะฉะนั้น short term bias intermediate bias ตอนนี้เป็น neutral bearish นะครับ ไม่ใช่แค่นั้น larger time frame เองก็ neutral bearish เช่นเดียวกัน เพราะถ้าเราไปดูชาร์ตนี้ให้เคลียร์ขึ้นนะครับ อ่ะ นี่คือ daily time frame นะครับของ volume profile เราจะเห็นว่าใน สาม วันที่ผ่านมานะครับ เราเห็นว่าราคานั้นลงมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็มาเทรดอยู่ประมาณสักด้านล่างของ เอช วี เอ็น ของ volume นะครับใหญ่ๆตรงนี้ ตอนนี้ราคาอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วถ้าเราดู time frame ที่ใหญ่กว่านี้เป็น weekly นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าใน สาม week ที่ผ่านมาเรามี one time frame weekly ด้วย ก็คือราคาแต่ละ week ลงมาต่ำลงเรื่อยๆนะครับสาม week ติดต่อกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใน intermediate time frame หรือว่า time frame ระยะกลางก็ค่อนข้าง bearish เช่นเดียวกัน แล้วถ้าไปดู monthly ภาพใหญ่กว่านี้อีกอ่ะนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามี one time frame down มาเหมือนกัน สาม สาม เดือนติดต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มัน alignment กันหมดนะครับว่าค่อนข้างที่จะ bearish นั่นคือเหตุผลนะครับที่ว่า short term bias intermediate bias big picture bias เป็น neutral bearish ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการหา short setup น่าจะดีกว่าการเทรด long setup นะครับ ถึงแม้เมื่อวานนี้เราจะเห็นว่า ขาขึ้นมันค่อนข้าง strong พอสมควร แต่ถ้าเราดู market context นะครับ เมื่อกี้อย่างที่โชว์ให้ดู เราจะเห็นว่า seller นั้น control market ค่อนข้างชัดเจนอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าหากว่าราคานั้น back กลับลงมาใต้ pre market support นี้ สามศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด ถึง สามศูนย์สองสองเก้า ก็มีสิทธิ์ที่จะลงไป test initial support ของเมื่อวานนี้และวันนี้ได้อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น test รอบที่ หนึ่ง สอง ถ้าลงมาอีกทีกลายเป็นรอบที่ สาม จะมีสิทธิ์สูงขึ้น ในการที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงไปใต้ initial support แล้วถ้า break initial support ได้ ไปดูชาร์ต daily นิดนึง เราจะเห็นว่ามันจะค่อนข้าง bearish มากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นจึงปักป้ายไว้นะครับว่าจะ confirm ว่าเป็น bearish confirmation สำหรับปอนด์ดอลลาร์ในขณะที่ทองคำนะครับสถานการณ์น่าสนใจอย่างที่บอกเอาไว้แล้วเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเราดู volume profile chart จะเห็นได้ชัด เมื่อวานนี้ให้ดูกรอบนี้ไว้แล้วนะครับ ว่าเรามี balancing ใน daily มา แปด วัน แต่ balancing ใน daily นี้ แปด วัน อยู่ภายใต้ balancing ใหญ่ ยี่สิบเจ็ด วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็บอกไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่มันเบรกนะครับ ถ้ามันโฮอยู่แถวๆ area นี้ ของวันก่อนหน้ามันมีสิทธิ์ที่จะ break out ขึ้นไปเหนือ balancing แปด วัน แล้วถ้าหากว่าเบรกก็อาจจะมีสิทธิ์อาจจะมีโมเมนตัมมากพอที่ทำให้ break balancing ยี่สิบเจ็ด วันตามไปด้วยนะครับ อย่างที่เห็นมันเบรกได้ แปด วัน แต่มันพยายามเบรก ยี่สิบเจ็ด วันครั้งแรกมันเบรกไม่ได้นะครับ reject back กลับลงมา แต่ก็ค่อนข้างที่จะมีสถานการณ์ที่ดีพอสมควรสำหรับ buyer เพราะว่าอะไร เพราะว่าถึงแม้จะ reject back กลับลงมา ราคาก็ยังโฮอยู่เหนือ area breakout ใน balancing แปด วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นไหมครับ ล่าสุดวันนี้ราคานั้นอยู่แถวนี้อยู่กรอบนี้ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตาม ที่ราคานั้นยัง balancing อยู่ในกรอบนี้ต่อไปยังมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active แล้วเอาราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ balancing ยี่สิบเจ็ด วันได้นะครับ แล้วก็น่าจะกลายเป็น up trend ในระยะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวลบ area นี้ออกไปก่อน เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพิ่มตรงนี้เป็น support เมื่อวานนี้ที่แปะป้ายไว้ว่าถ้า break balancing แปดวันได้ จะเริ่มเป็นสัญญาณ bullish นะครับ โอเค ออกไป เอาละตอนนี้นะครับ ต้องมาจับตาดู เลเวลตรงนี้แหละนะครับตราบใดที่ยัง balancing อยู่ในกรอบนี้ต่อไปยังไม่หลุดลงมาใต้ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ ทองคำมีสิทธิ์ที่จะ break balancing ยี่สิบเจ็ด วันนี้นะครับ แล้วก็ expand range ขึ้นสู่ด้านบน โดยถ้าหากว่าเบรกได้จริงน่าจะมีโมเมนตัมพอสมควร แล้วก็น่าจะขึ้นไปถึง สองพันสาม ถึง สองพันเก้า ได้ด้วย เพราะฉะนั้น short term inflection point นะครับ ก็มีสองเลเวล ด้านล่างคือ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบสี่ ด้านบน หกสิบสอง ถึง เจ็ดสิบ เบรกฝั่งไหน ฝั่งนั้น control market ในขณะที่ short term ถ้าหากว่ายังโฮอยู่เหนือ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบสี่ ก็เท่ากับว่า short term buyer control market เพราะตลาดนั้นจะโฮอยู่เหนือ area breakout ของ balancing แปด วันนี้นะครับสำหรับทองคำในขณะที่ Bitcoin นะครับ บอกไว้หลายวันแล้ว เราเทรดอยู่ใน fail breakout pattern นะครับ เพราะฉะนั้นพอราคาลงมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันอาจจะติดที่ เอช วี เอ็น สี่หนึ่งแปดแปดสี่ นิดนึง แต่พอเมื่อวานนี้หลุด สี่หนึ่งแปดแปดสี่ นี่คือสิ่งที่เราเห็นตลาดนั้นรูดลงมาแล้วเบรกทีเดียวเลยนะครับ ลงมาใต้ support zone นี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นลบไปก่อน ตอนนี้ติดอยู่ที่ support ต่อไปเป็น step by step ที่ สามแปดแปดห้าศูนย์ ถึง สามเก้าสามสามสอง เดี๋ยวจะเพิ่มโซนที่เป็น resistance ใน short term ให้นิดนึงคือตรงนี้นะครับ โอเค target ต่อไปนะครับ ถ้าเบรกสามแปดแปดห้าศูนย์ ก็น่าจะลงไปถึง target หลักใน step แรกก็คือที่โซน สามหกสามห้าศูนย์ ถึง สามแปดสามแปดเก้า แต่ก็อย่างที่เคยบอกไว้แล้ว ไม่จำเป็นต้องหยุดที่นี่นะครับ ราคาสามารถลงไปได้ต่ำกว่านี้อีก โดยอาจจะลงไปถึง สามสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด และ สามหนึ่งแปดแปดเจ็ด ถึง สามสองเก้าสามสี่ เลยก็ได้นะครับ ถึงจะจบ pattern เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังลงมาไม่ถึง Target ใน step แรก การเทรด long side สวน Fail Breakout Pattern มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ เพราะก็อย่างที่เห็น Bias ทั้ง สาม Time Frame ของเราเป็น Neutral Bearish ทั้งหมด เพราะฉะนั้นหา Short Setup ไว้น่าจะปลอดภัยมากกว่าสำหรับ Bitcoin นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดสงกรานต์นะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์หน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ